กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เป็นส่วนราชการที่มีความสำคัญมาช้านาน สืบเนื่องจากภารกิจหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ที่ต้องเข้าไปมีส่วนในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน ตั้งแต่เกิดจนตาย ซึ่งภารกิจหน้าที่เหล่านั้นจะประสบความสำเร็จอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับบุคลากรที่ปฏิบัติราชการอยู่ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ที่รู้จักกันดีในนามของปลัดอำเภอ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้ กรมการปกครองมีตำแหน่งปลัดอำเภอ ซึ่งปฏิบัติงานตามอำเภอต่างๆ ว่างอยู่จำนวนหนึ่ง จึงได้เปิดสอบแข่งขันบุคคลภายนอก ซึ่งสำเร็จการศึกษาทางรัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ หรือกฎหมาย เพื่อเข้ารับราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครอง สาม โดยได้กำหนดเปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรและวิธีการสอบแบ่งออกเป็น สาม ภาค ประกอบด้วย หนึ่ง ภาคความรู้ความสามารถทั่วไป หรือภาคก สอง ภาคความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง หรือภาคขอ และ สาม ภาคความเหมาะสมกับตำแหน่ง ภาคคอ ซึ่งจะมีการสัมภาษณ์และทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ด้วยการดันพื้น นอนยกตัว และวิ่งระยะทาง สอง กิโลเมตร ในเวลา สิบเอ็ด นาที เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการรับสมัคร ปรากฏว่ามีผู้สนใจสมัครสอบกว่า เจ็ดหมื่น คน โดยเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าสอบถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก คน กำหนดการสอบข้อเขียนในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ ศูนย์สอบ ยี่สิบสาม แห่ง ได้แก่ โรงเรียนสารวิทยา โรงเรียนหอวัง โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา โรงเรียนกุณฑีรุทารามวิทยาคม โรงเรียนศรีอยุธยา โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัย มหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมาก มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต มหาวิทยาลัยรังสิต โรงเรียนศรีกัน วัฒนานันท์อุปถัมภ์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงวิทยาเขตบางนา โรงเรียนสตรีวิทยา โรงเรียนวัดราชาธิวาส โรงเรียนวัดน้อยนพคุณ โรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม โรงเรียนทวีทาภิเษก โรงเรียนวัดอินทราราม โรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรม โรงเรียนวัดนวลระดิษฐ์ โรงเรียนสตรีวัดอับสรสวรรค์ มหาวิทยาลัยสยาม และโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ เพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรม ข้อสอบภาคขอได้ถูกจัดพิมพ์และจัดเก็บณโรงพิมพ์อาสารักษาดินแดนกรมการปกครอง และมีการขนส่งข้อสอบอย่างรัดกุมโปร่งใส มีข้าราชการกรมการปกครองและสมาชิกอส ควบคุมการขนส่งอย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอน การเข้าสอบกำหนดให้ผู้เข้าสอบจัดเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัว สิบสาม หลักเป็นเอกสารแสดงตน ห้ามนำโทรศัพท์เคลื่อนที่ รวมทั้งกระเป๋าใดๆเข้าห้องสอบ นอกจากนี้ยังไม่อนุญาตให้ออกจากห้องสอบก่อนหมดเวลา และให้ปฏิบัติตามระเบียบเกี่ยวกับการสอบแข่งขันอย่างเคร่งครัด การสอบแข่งขันในครั้งนี้ กรมการปกครองได้ดำเนินการตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ และวิธีการที่รัดกุมโปร่งใสและเป็นธรรม
ก็มีอ่านหนังสือแล้วก็ฝึกหัดทำข้อสอบอะค่ะ
แล้วมีไปติวอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ก็มีไปติวสรุปมาสามวันนะคะ
แล้วความคาดหวังอะว่าเข้าสอบแล้วออกมาเนี่ยคิดว่าจะเป็นยังไง
คิดว่าแค่ทำข้อสอบให้ทันก็พอแล้วอะค่ะ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบว่า ก็สอบครั้งที่สองแล้วก็คาดหวัง ค่ะ
แล้วเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนที่จะมาสอบ
อ่าก็อ่านหนังสือค่ะอ่านเองก็ ค่ะก็อ่านเอง ค่ะ
มีติวไหมคะ
ไม่ไม่ติวค่ะ
แล้วมีความมั่นใจในการสอบ
อืมเราไม่ได้จริงๆเราเราไม่ได้เรียน เราไม่ได้จบนิติศาสตร์ก็คือจบรัฐประศาสนศาสตร์ก็เลยจะติดขัดตรงไอ้เรื่องกฎหมายบ้างอะไรเงี้ยคือจะเน้นอ่านตัวพวกกฎหมายเยอะ ก็คาดหวังไหมก็ ก็ไม่ไม่ได้คาดหวังมากเพราะว่า รับน้อยแล้วคนสอบเยอะมาก ค่ะ
ก็อยากทำงานเกี่ยวกับการปกครองครับผมฝ่ายปกครองก็จะมีสอบก็ส่วนมากก็เป็นปลัดอำเภออะไรครับ ครับตั้งใจอยากเป็นปลัดอำเภอ ครับ
แล้วมีการเตรียมตัวในการสอบยังไงบ้างคะ
ก็การตัวเหรอครับก็อ่านหนังสือครับ <laughs> อ่านหนังสือให้มากที่สุดครับแล้วก็ดูข่าวสารบ้านเมืองนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องการบริหารประเทศการปกครองต่างๆครับ
แล้วมีการ เข้าติวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืมสำหรับตัวผมเลยไม่ไม่ได้ติวเลยครับก็ใช้เวลาส่วนใหญ่อ่านหนังสือ ครับอยู่กับบ้านครับ
แล้วความคาดหวังในการสอบครั้งเนี้ยคิดว่า
อืม
ข้อสอบมา
ก็ <laughs> ก็ ความคาดหวังนะครับก็คิดว่าพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วคิดว่าคงจะ คงจะอืมทำได้ทำได้ครับคิดว่าทำได้บ้าง <laughs> ครับครับผม
เมื่อสักครู่นี้ได้เข้าสอบภาคกใช่ไหมคะ
เข้าค่ะ ก็รู้สึกว่ายากค่ะยากพอสมควรอยู่อะทำไม่ทันด้วยอะค่ะ อ่าเหลืออีกประมาณสองข้ออะค่ะหมดเวลาก็เดาๆไปอะค่ะ
แล้วสำหรับภาคขอเนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ค่ะก็ไปโหลดกฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะในเว็บไซต์ค่ะแล้วก็อ่านอ่านเท่าที่จำเป็นดูดูดูที่สำคัญสำคัญนะคะ ทั้งหมดเลยกฎหมายที่เกี่ยวข้องประมาณสามสิบกว่าตัวค่ะ ดูยุทธศาสตร์ดูโครงสร้างอำนาจหน้าที่ค่ะของกรมการปกครองแล้วก็กระทรวงมหาดไทยค่ะ
วันนี้มาสอบปลัดอำเภอครั้งแรก
ครั้งแรกครับผม
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืมก็รู้สึกตื่นเต้นพอสมควรครับเพราะเรา อย่างหนึ่งมันเตรียมตัวมาไม่พร้อมเท่าไหร่ครับ แต่เราต้อง วัดกันนะครับครับคนอื่นครับว่าใครความสามารถยังไง
ค่ะแล้วการเตรียมตัวเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนมากจะไปอ่านหนังสือเองนะครับไม่ได้ติวอะไรครับคอยไปอ่านหนังสือเองเตรียมตัวเอง
ใช้เวลาเตรียมตัวนานไหมคะ
ก็เดือนหนึ่งอะครับ
วันนี้มาสอบปลัดอำเภอเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีอะ
ตอนเช้าสอบภาคก
สอบค่ะ
สอบภาคกเป็นไงบ้าง
เพราะก่อนรู้สึกว่ามัน ทำได้กว่าที่คิดไว้นอกแต่ก่อนคิดไว้ว่าเออมันมันยากถ้าเกิดว่าลองทำดูมันง่ายกว่าที่คิดค่ะ
แล้วภาคสองคะเป็นไง
ยากมาก
เตรียมตัวในการสอบยังไงบ้าง
ก็ อ่านหมดทุกอย่างเลยที่เขาไม่อ่านชีตมั่งซื้อหนังสือมั่งอะไรมั่งค่ะ
มีติว
ติวถ้าเกิดเขาเปิดติวไม่ติวค่ะติวกันเองอ่านหนังสือเองค่ะ ค่ะ
หลังจากสอบเสร็จแล้วรู้สึกยังไงคาดหวังว่าจะเป็นยังไง
อืม ก็ไม่คาดหวังอะไรเลย <laughs> ทำดีที่สุดแล้วก็มันก็สอบยากมั่งง่ายมั่งแล้วแต่ข้อค่ะ
วันนี้มาสอบปลัดอำเภอเนี่ยครั้งแรกว่าคะ
ครั้งแรกครับ
ภาคกสอบ
สอบด้วยครับ
สอบด้วย
ค่ะ
ภาคกเป็นไงบ้างคะ
ก็ข้อสอบก็ง่ายครับแต่ว่า จำไม่แม่นเท่าไหร่ครับอ่านมาจำไม่แม่นแต่ว่าก็สอบง่ายครับ
การสอบเตรียมตัวยังไงบ้างคะสำหรับภาคสอง
ก็อ่านหนังสือค่ะเต็มที่ <laughs> แต่ก็จำไม่ค่อยได้
ติวอะไรบ้างไหมคะ
เปล่าครับ อ่านหนังสืออย่างเดียวครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากออก
ก็โล่งดีครับสบายก็ก็รู้สึกดีครับรู้สึกว่า ก็ น่าจะได้สักภาคหนึ่งครับ
ผลจากการสอบภาคกและภาคขกรมการปกครองได้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า คนเก่งเข้ารับการสัมภาษณ์และทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายซึ่งประกอบด้วยการดันพื้นการงอนยกตัวและการวิ่งเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต การสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งนี้นั้นก็เพื่อเป็นการตรวจสอบครั้งสุดท้ายว่าว่าที่ปลัดอำเภอเหล่านี้มีความพร้อมที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งที่สำคัญ
มาสอบสัมภาษณ์นะครับเจ้าพนักงานปกครองสามมีตั้งแต่ เด็กๆครับผมก็มีความฝันว่า คือตั้งใจที่จะเรียนคณะนี้แล้วก็ตั้งใจที่จะมาสอบปลัดอำเภอเพราะผม ที่บ้านผม มี ตาครับเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วผมก็เห็นปลัดอำเภอมาตอนมาชำไปตอนที่ว่าเขามาประชุมหมู่บ้านอย่างนี้ครับผมก็มีความฝังใจตั้งแต่เด็ก ก็เคยมาสอบครั้งหนึ่งครับตอนปีสี่แปด ตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆแต่ก็ผิดหวังไปแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือตั้งแต่ปีสี่แปดจนถึงปี ปีนี้ครับก็มี
มาสอบสัมภาษณ์ปลัดอำเภอครับผม ไปอยู่ตามท้องถิ่นตามอำเภอหมู่บ้านตามชนบทนะครับ ไปดูแลพวก ญาติพี่น้องไม่ค่อยรู้เรื่อง
มารับการสอบสัมภาษณ์ค่ะ พอดีคนในครอบครัวเป็นรู้สึกประทับใจใน ตำแหน่งนี้ค่ะเผื่อจะได้ช่วยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสังคมได้ค่ะ
ก็มาสอบทดสอบสมรรถภาพแล้วก็สอบสัมภาษณ์ปลัดอำเภอค่ะ ก็อยากทราบว่าเราจะมีความสามารถที่สามารถจะ รับราชการในตำแหน่งที่เขาเปิดรับสมัครได้หรือเปล่าก็เลยลองมาสอบดูค่ะ
ครั้งนี้ครั้งที่สองครับ อยากเป็นปลัดอำเภอครับมันมีเกียรติดีครับ
ครับผมก็รู้สึกสนุกนะครับถึงว่าจะไม่ได้รับบรรจุ ก็รู้สึกว่าได้มิตรภาพได้เพื่อนมาเยอะครับวันนี้ เป็นความฝันนะครับแต่เด็กๆแล้วครับคือชอบในตำแหน่งนี้ครับ ถือว่าครั้งนี้เป็นการสอบครั้งแรกก็ประสบผลสำเร็จนะครับ ถือว่าผ่านมาถึงขั้นนี้ได้ก็ ภูมิใจแล้วครับ ในส่วนของเรื่องพื้นที่นี้คือไม่ได้คิดหรอกครับว่าจะไปที่ไหนเพราะว่าถ้าโดย หน้าที่แล้วถ้าเขาไม่ไปก็คือไปได้ทุกที่ครับเหลือแต่ว่าตอนนี้เตรียมความพร้อมของร่างกายกับจิตใจให้พร้อมครับ ครับ เพราะว่าตรงนี้ได้ยินบางคนเขาพูดว่า ไม่กลัวหรือเรื่องการมีเส้นสายเนี่ย ไอเราก็ตอบกลับไปว่าเราเชื่อในความโปร่งใสของกรมครับเพราะว่าการที่ทุกคนมาตรงนี้ทุกคนจะต้องเชื่อมั่นแน่นอนว่าทางกรมเปิดสอบอย่างโปร่งใสแน่นอนครับ
ก็ได้ซ้อมวิ่งมาประมาณสัปดาห์หนึ่งอะค่ะที่ซ้อมมาจริงเอาจังก็คือวิ่งเช้าเย็นแล้วก็ฝึกทำเรื่องสมรรถภาพอะค่ะ
ตอนนี้สอบวิ่งครั้งนี้ผ่านไหมครับ
ผ่านค่ะ
เคยไปฝึกงานที่อำเภอก็เลยรู้สึกว่าสนุกเข้าถึงประชาชนได้เห็นพื้นที่ได้เห็นปัญหาได้ได้ได้เข้าใจแล้วบางทีเราความรู้ของเราสามารถช่วยเขาได้เยอะค่ะ
ก็คิดว่าทำได้เหมือนกันค่ะไม่กลัวเหมือนกันที่จะลงพื้นที่เพราะว่าตัวเองก็เคยทำงานมาในระดับที่ต้องลงไปพบปะประชาชนเหมือนกันก็คิดว่าอยากจะช่วยเหลือประชาชนทำได้ค่ะเพราะว่ามีความมุ่งมั่นแล้วก็เป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆว่าอยากจะทำงานในตำแหน่งตรงนี้
และแล้วความสำเร็จก็เป็นของผู้ไม่ละความพยายามในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กรมการปกครองได้ประกาศรายชื่อผู้สอบแข่งขันได้ในตำแหน่งปลัดอำเภอทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า คน ขึ้นบัญชีเพื่อรอรับการเรียกบรรจุแต่งตั้ง ซึ่งสิงห์รุ่นใหม่เหล่านี้จะถูกส่งออกไปเพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้บริการประชาชน สืบต่อจากสิงห์รุ่นเก่า เป็นการสานต่อตำนานอันทรงคุณค่าและร่วมกันสรรสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในนามนักปกครอง